ข้อที่3นะคะเราใช้สูตรที่เท่าไหร่นะสูตรที่1สูตรที่2หรือสูตรที่3
ไอ้สูตรคู่อะครับ
สูตรที่สองครับ
สามครับ
สูตรที่2นะคะสูตรที่2เดี๋ยวครูทำสูตรที่2ก่อนแล้วกันนะคะซึ่ง เมื่อวานเนี่ยครูพูดว่า ทำสูตรที่2แต่เนื่องจากว่าปกติแล้วนะคะไอ้สูตรพวกนี้1 2 3เนี่ยนะคะมัน จะสามารถใช้ได้กับพวกที่เริ่มต้นนะคะด้วยเลข1หรือเลข2เนาะถ้าอันนี้มันเป็นเลขคู่นะมันก็จะเริ่มต้นที่2นะคะบวกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ มันมีตัวที่หายไปนะคะ ก็คือ2นะคะบวกถึง34นะคะอันนี้คือวิธีการใช้สูตรนะ สูตรที่2มีอยู่ว่า n ส่วน2คูณกับ n ส่วน2บวก1นะคะ สูตรนี้ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไอ้บวกหนึ่งมันเป็นจำนวนคู่ครับมันเป็นจำนวนคี่
เอ้ย
อะไรนะคะ
ไอ้บวกหนึ่งมันเป็นจำนวนคี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ถูกแล้วนะถูกแล้วใช่ไหม สูตรนี้นะ
ถูกแล้วครับ
โอเคนะคะ ทีนี้ครูบอกว่าเวลาทำนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาก้อนใหญ่ก่อนนะคะหาก้อนใหญ่ก่อนก็คือคิดซะว่าหาตั้งแต่เลข1ถึงเลข3 130นะคะหาก้อนใหญ่ก่อน จากนั้นนะคะให้เราลบด้วย ก้อนที่เราไม่เอานะคะก้อนที่ไม่เอา ซึ่ง เราใช้สูตรเดียวกันคือสูตรนี้นะคะแต่ว่าไอ้ที่ไม่เหมือนกันคือ n นะคะ n ของก้อนใหญ่นะคะคือ130นะ ส่วน n ของก้อนเล็กคือตัวที่เราไม่เอานั่นก็คือตัวที่อยู่หน้า36นั่นก็คือตัว34นั่นเอง นะคะ ทำแบบนี้นะโดยใช้สูตรค่ะ n ส่วน2ก็ตัวไหนเป็น n นะคะอันแรก n ของเราก็คือก้อนใหญ่ก็คือ130เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะอันนี้ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ130ก็แทนลงไปตรงไหนเป็น n ก็แทนลงไปนะคะ แล้วก็บวกด้วย1นะ จากนั้นลบกับก้อนที่เราไม่เอาซึ่งก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละเพราะมันก็คือ เลขคู่เหมือนกันนะคะ ซึ่ง n ตัวนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้34แทนนะคะตัวนี้เราไม่เอานะ ใช้34แทนนะคะ แต่ตัวอื่นเหมือนเดิมเป๊ะนะ จากนั้นก็บวกลบคูณหารนะคะตามปกติ อันนี้ตัดได้นะคะเป็น65นะ
65ครับ
คูณอยู่กับ130หาร2ก็เป็น65 65บวก1ก็เป็น66ถูกไหม จากนั้นนะคะลบออกด้วย34หาร2ได้17นะคะแล้วก็คูณอยู่กับ34หาร2ก็ได้17แต่17บวก1จะได้18นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ไปหาว่า65คูณ66ได้เท่าไหร่นะคะลบกับ17คูณ18นะคะ มาดู65คูณ66นะ66โอ้ย65 30 66 36เป็น39นะคะอันนี้ก็ได้เท่าเดิม จากนั้นบวกกัน แปลว่า65คูณ66ได้ 4,290 อันนี้คือก้อนใหญ่นะคะก็คือถ้ามันเป็น2บวก4บวก6บวก8บวกไปเรื่อยๆจนถึง130เนี่ย นักเรียนก็ตอบ 4,290 ได้เลยแต่มันไม่ได้ตอบแต่มันไม่ได้เรียงตั้งแต่2นะคะมันเริ่มที่36เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลยต้องหักก้อนที่อยู่ข้างหน้า36ออกไปให้หมด นะนั่นก็คือ17คูณ18นั่นเองงั้นก็เอา17คูณ18นะคะ8 7 5 6ทด5 8 1เป็น8เป็น13 1 7เป็น7 1 1เป็น1บวกกันบวกกันได้306นะคะก้อนแรกก้อนนี้ที่มันไม่มีนะคะก็คือบวกกันได้306เราก็เอา 4,290 ลบด้วย306เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ
3,884หรือเปล่า
384
3,884นะคะเพราะฉะนั้น ตั้งแต่36เป็นต้นไปนะคะบวกไปถึง30นะคะก็จะได้ 3,884 นะคะ